สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนนอกผู้มาเยือนกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับทริปนี้นะผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะจังหวัดนครนายกเองเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำสวยๆหลายอ่างมากเลยนะส่วนวันนี้เป็นหน้าฝนนะผมจะพาทุกคนไปเที่ยวจะไปดูกันนะว่าบรรยากาศอ่างเก็บน้ำแถวนครนายกนะจะเป็นยังไงบ้างและหลังจากนั้นนะผมจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีลานกางเต็นท์ตรงนี้เรียกว่าเจ๊าะแจ๊ะแคมป์นะผมเองก็ได้หาข้อมูลมาเหมือนกันนะสำหรับการเดินทางในทริปนี้จะเป็นยังไงบ้างไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนนอกผู้มาเยือนกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมจะพาทุกคนไปหากางเต็นท์แล้วก็เล่นน้ำแถวๆสระบุรีนครนายกอะไรประมาณนี้แหละแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีจุดหมายที่แน่ชัดเลยนะว่าผมจะไปหากางที่ไหนแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนแล้วล่ะแถวชะอมแถวสระบุรีแถวอะไรแถวนี้น่าจะมีน้ำอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปหาดูกันนะว่ามันมีที่ไหนพอที่จะให้เราสามารถกางเต็นท์เล่นน้ำแบบบรรยากาศชิลๆได้บ้างนะไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะต้องยอมรับเลยเนาะเพราะว่าเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะเนื่องจากว่าไมค์ของผมเนี่ยมันช็อตนะมันเสียงออกมาไม่ครบออกด้านเดียวเนาะสำหรับวันนี้นะผมจะออกเดินทางจากบ้านเนี่ยไปที่จังหวัดนครนายกก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำแถวนครนายกด้วยนะต้องบอกเลยว่าแถวนครนายกเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรเลยนะนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำไทรทองกับอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะวันนี้ผมออกเดินทางต้องบอกเลยว่าอากาศดีมากเลยนะทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะต้องบอกเลยว่าวันนี้อากาศดี ไม่ค่อยมีแดดด้วยเนาะเนี่ยบรรยากาศดีแบบนี้เลยทั้งทางเลยเนาะทุกคน ประมาณช่วงเวลา 11 นาฬิกานะผมก็มาถึงช่วงประมาณแถวอำเภอบ้านนานะต้องบอกว่าตรงเนี้ยเป็นถนนที่เขาทำใหม่นะผมเองเนี่ยไม่ได้วิ่งถนนเส้นเนี้ยต้องบอกเลยว่าหลายเดือนแล้วเนาะ ก็นานๆมาทีก็เขียวสดชื่นนะสบายตามากเลยสำหรับถนนเส้นนี้ ขับเรื่อยๆชิวๆนะรถน้อยๆเนาะเพราะว่าวันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นวันธรรมดานะ ผมก็ได้มาถึงแยกเขื่อนขุนด่านนะที่ตรงเนี้ยต้องเลี้ยวซ้ายนะถ้าเรามาจากรังสิตเนาะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะก็ชมวิวบรรยากาศข้างทางนะเป็นทุ่งนาข้าวเขียวขจีสดชื่นนะทุกคน เราขับขี่ชมบรรยากาศกันมาเรื่อยๆตลอดทั้งเส้นทางก็มาเห็นป้ายนะอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนาะจากตรงนี้นะเราจะวิ่งตรงไปสักพักหนึ่งก็จะต้องเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนาะ ตรงนี้ไปถึงอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ยประมาณ10 กิโลเนาะถนนเส้นทางจากตรงนี้ไปถึงอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ยสองฝั่งข้างทางก็จะเป็นทุ่งนานะบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนเขียวขจีสดชื่นอย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนี้เลยนะ ผมเนี่ยได้ขับรถชมวิวข้างทางมาเรื่อยๆแบบเพลินๆนะก็ทำให้ผมเนี่ยลืมที่จะเลี้ยวตรงอ่างเก็บน้ำห้วยปรือที่จะต้องเลี้ยวขวาเข้าไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะข้างหน้ายังมีอ่างเก็บน้ำไทรทองอยู่เดี๋ยวผมจะไปอ่างเก็บน้ำไทรทองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขากลับเนี่ยค่อยกลับเข้ามาแวะที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรืออีกครั้งหนึ่งเนาะ และผมก็ได้มาถึงเนี่ยเนาะอ่างเก็บน้ำไทรทองนะต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเลยทุกคน สวยงามจริงๆนะ ผมก็ขับขี่เข้าไปเรื่อยๆนะชมวิวบรรยากาศ แถวๆนี้นะอ่างเก็บน้ำตรงเนี้ยปกติมันจะมีร้านกาแฟด้วยนะแต่ว่าผมเองเนี่ยมาในวันที่ร้านกาแฟเขาปิดเนาะผมขับขี่เข้ามาเรื่อยๆจนมาสุดทางนะก็จะเจอกับรีสอร์ทหนึ่งซึ่งผมเองเนี่ยก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ก็ได้นั่งซึมซับเสพบรรยากาศตรงนี้สักพักหนึ่งนะทุกคนบอกได้เลยว่าอากาศดีมากนะวันในวันที่ผมมานี่นะเป็นน้ำตกลำธารไหลแบบนี้เลยนะ ชิวๆเลยนะทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เข้ามาจนสุดทางอ่างเก็บน้ำไทรทองเลยนะพอเราเข้ามาแยกซ้ายลงมาเนี่ยก็จะเจอเป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะผมก็จะเป็นเนี่ยผมวิวแบบนี้เลยสวยมากเลยนะผมเป็นลำธารน้ำตกไหลมาแบบนี้เนาะ สวยนะผมสวยมาก อันนี้ก็จะเป็น นี่ น้ำตกนะผมสวยบรรยากาศดีนะผมบอกได้เลยว่า โคตรดีนะผมเนี่ยสวยมากเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางออกไปกันที่ อ่างเก็บน้ำอีกที่หนึ่งที่เราเลยเข้ามาเมื่อกี้ผมไม่ได้แวะนะเพราะว่า ผมขับผมตั้ง GPS มาที่ไทรทองเลยนะเดี๋ยวเรากลับไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือกันต่อนะไปออกเดินทาง อ่างเก็บน้ำไทรทองกับอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ไม่ไกลกันมากนะขับมาสักพักนึงก็จะถึงนะผมอ่างเก็บน้ำห้วยปรือต้องบอกเลยว่าอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ยก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะบรรยากาศก็จะดีแบบนี้เลยนะทุกคนสามารถมาถ่ายรูปเก็บภาพเก็บบรรยากาศได้นะยิ่งเป็นหน้าฝนแบบนี้นะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเลยทุกคนเขียวขจีอย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนี้เลยนะ 15:35 นาทีนะผมได้เดินทางออกจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังตำบลชะอมตำบลชะอมเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะซึ่งเป็นเขตติดต่อกันกับจังหวัดนครนายกเนาะก็ไม่ได้ถือว่าไกลกันมากผมเองก็ได้ลานกางเต็นท์แล้วผมก็ได้จองไว้แล้วเนาะชื่อลานกางเต็นท์เจ๊าะแจ๊ะแคมป์นะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะว่าเจ๊าะแจ๊ะแคมป์เนี่ยบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ต้องยอมรับนะว่าช่วงนี้ถึงจะเป็นหน้าฝนก็จริงนะแต่ว่าอากาศมันไม่ได้เย็นมากเหมือนหน้าหนาวเนาะตอนนี้ก็อุณหภูมิน่าจะประมาณ35องศาถือว่าร้อนอยู่พอสมควรนะแต่ถ้าเจ๊าะแจ๊ะแคมป์อ่ะมันอยู่กลางหุบเขานะผมว่าอากาศน่าจะเย็นกว่านี้อยู่พอสมควรเลยทีเดียว แล้วอีกอย่างนะที่เนี่ยเขาไม่มีไฟฟ้าให้ใช้และยังไม่มีสัญญาณมือถือด้วยแต่ที่ผมคุยกับเจ้าของลานกางเต็นท์ที่ผมจองไว้นะเขาบอกว่าถึงจะไม่มีไฟฟ้าแต่ว่ายังมีแสงไฟจากโซลาร์เซลล์ให้เราได้ใช้ด้วยและยังสามารถเปิดพัดลมชาร์จแบตมือถือได้นะจากแผงโซลาร์เซลล์กำลังไฟเนี่ยเพียงพอนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่เจ๊าะแจ๊ะแคมป์กันเลยนะครับ ผมขับรถออกจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือได้ไม่นานนะก็มาถึงตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีได้ไม่นานนักนะเพราะว่าเส้นทางเนี่ยก็อยู่ห่างกันไม่มากนะประมาณสัก40 โลประมาณนี้นะแถวเนี้ยต้องบอกเลยว่า มีลานกางเต็นท์เยอะแยะมากเลยนะทุกคนแล้วยังมีลำธารมีคลองน้ำมีอะไรให้เราสามารถลงไปเล่นได้ด้วยนะแต่ต้องบอกว่าแถวเนี้ยจะมีน้ำเฉพาะหน้าฝนนะสำหรับลำธารและคลองแถวแถวชะอมนะบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยบอกเลยว่าน้ำที่เนี่ยสีฟ้าสวยนะผมแล้วก็น้ำใสมากนะทุกคน พอขับมาได้สักระยะหนึ่งนะก็จะเจอทางลูกรังแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้เลยก็ไม่ได้ขรุขระอะไรมากรถอะไรก็มาได้ทุกรถนะผมมองแล้วว่ามันไม่ได้ยากลำบากขนาดนั้นนะ สองข้างทางก็จะเป็นลานกางเต็นท์อยู่ตลอดนะทุกคน แถวนี้ยังมีร้านหมูกระทะมีร้านค้าให้เราสามารถแวะซื้อของได้ด้วยนะ สุดจากทางลาดยางก็จะเป็นทางลูกรังแบบเนี้ยประมาณสัก2 กิโลนะผมว่าประมาณนี้ไม่น่าจะเกินนี้เนาะ ขี่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะรถอะไรก็มาได้นะทุกคนรถเก๋งรถกระบะรถ ต่ำรถสูงรถเตี้ยมาได้หมดเลยนะทุกคนนี่ซาเล้งยังขี่มาได้เลยนะ เส้นทางก็จะประมาณนี้เลยนะในที่สุดผมก็มาถึงเจ๊าะแจ๊ะแคมป์จนได้เนาะนี่ก็จะเป็นลำธารแบบนี้เลยนะน้ำใสแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งนะเป็นทางเข้าไปแบบนี้ พอขับเข้ามาเราก็จะเจอกับร้านค้านะก็จะมีที่ติดต่อกับคนดูแลเจ้าของสถานที่นะเขาก็ต้อนรับเราดีมากนะทุกคนเขาก็ให้คำแนะนำเราแล้วก็บอก ราคานะว่าห้องพักเป็นราคาเท่าไหร่มีอะไรบ้างสำหรับลานกางเต็นท์นี้มีอะไรให้เราอำนวยความสะดวกของเรานะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะทุกคนนี่แบบนี้เลย ห้องน้ำก็จะมีของผู้หญิงของผู้ชายแบ่งแยกกันชัดเจนตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานล้างสัมภาระเนาะ เดี๋ยวผมจะไปหาที่กางเต็นท์ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะทุกคนนี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักเนาะ โอ้โหบรรยากาศต้องบอกเลยว่าดีมากนะส่วนห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็ข้างในจะมีที่นอนให้นะมีหมอนมีผ้าห่มมีพัดลมให้สามารถพักได้2คนนะจากที่ผมสอบถามพี่เขาเนี่ยพี่เขาบอกว่าห้องพักห้องเนี้ยคืนละ800 บาทนะแต่ว่าห้องน้ำต้องไปใช้รวมกันเนาะ ส่วนผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยถนัด ห้องพักเท่าไหร่นะผมเตรียมเต็นท์มาเองนะเดี๋ยวผมจะไปกางเต็นท์นะนี่บรรยากาศห้องพักก็จะอยู่หน้า น้ำตกแบบนี้เลยนะทุกคนบรรยากาศดีมากนะสำหรับเจ๊าะแจ๊ะแคมป์ ที่นี่ก็มี Wi-Fi ให้นะผมมีไฟฟ้าที่นี่เดี๋ยวไปถามพี่เขาให้นะว่ามันสามารถ เปิดพัดลมได้ไหมแล้วก็ ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนเนาะโอเคไปกางเต็นท์ครับ ครับครับ เต็นท์หลังเล็กนี่เป็นกระโจมนี่หลังละเท่าไหร่ครับ
วันธรรมดาก็800จ้ะ
วันธรรมดาก็800 อ๋อถ้าวันหยุด
จ้ะถ้าเกิดครอบครัวลดราคาก็เฮียก็ให้600บ้าง700บ้าง
อ๋อครับผม
แล้วแต่
วันหยุดก็800เหมือนกัน
วันหยุดก็ถ้าเกิดคนเยอะก็1,000ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ว่าจะเป็นช่วงที่ว่าเป็นวันหยุด
จ้ะ
โอเคโอเคครับผมเต็นท์แบบนั้นนะครับเต็นท์
เป็น ถ้าเกิดนอนสี่คนอ่ะ1,200ค่ะ
อ๋อเต็นท์นอน4คนน่ะคือหลังละ1,200
1,200 จ้ะ
เนาะเต็นท์หนึ่งนี่นอนได้4คนใช่ไหม
จ้ะสี่คนก็สองคนอ่ะ800ค่ะ
อ๋อ 2 คน800อ๋อผม2 คน800เหมือนกันถ้านอน4 คน1,200
จ้ะ
มีพัดไฟนี่สามารถใช้กับอะไรได้บ้างครับไฟ
ใช้ได้ค่ะเพราะพัดลมใช้ได้แล้วก็เราติด ชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรก็ได้
อ๋อมันเป็นโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อแต่ว่าใช้กับพวกกระทะไฟฟ้าอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับผมเป็นสามารถใช้กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังไฟไม่สูงมากใช้ได้
ใช้ได้
โอเคแล้วที่นี่มีอะไรขายบ้างครับ
มีน้ำแข็งมีน้ำเปล่า โค้กน้ำอะไรขนมกาแฟอะไรก็มี
อ๋อกาแฟขนมของกินอะไรงี้มีหมดเลยแล้วเต็นท์มีให้เช่าไหม
ไม่มีให้เช่า
อ๋อเต็นท์มีให้เช่าด้วยครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับครับผมครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่นะครับผมสมาชิกของเรานะที่ออกทริปสันหลังมังกรภูทับเบิกด้วยกันวันนั้นก็ตามมาจากสุพรรณเลยนะบอกได้เลยว่าขับรถมาโคตรไวนี่ขับถามจริงขับมาหรือบินมาเนี่ย
โอ้โหนี่ยังช้านะเนี่ยติด 10 ล้อ
ใช่ไหม ติด10 ล้อ <laughs> โคตรไวอะครับผม
นี่ถอดหมวกแต่ไม่มีเสยผมนะเนี่ยผมไม่มี
<laughs> นี่
<laughs> ผมไม่มี
โอเคครับผมก็ตามมาจากสุพรรณเนาะ
ครับ
ประมาณกี่โลจากสุพรรณมาถึงนี่
135 โล
135 โลโอ้ไม่
ไม่ไกลมาก
ไกลไม่ไกลนะโอเค
ใช่ทางไม่ทางมันทางดีไง
อ๋อ เดี๋ยวผมวีสตอมโอเครถมันแรงนะอย่างว่านะนี่มาเดี๋ยวหาที่พักกัน
ทางลาดยาง
มาแล้วนะพนักงานหมูกระทะเรานี่
นี่ไงสวนออกไปเมื่อกี้เนี่ยนี่
หน้าตาน่ารักเชียวนะนี่
ขับอย่างแว้นเลย
มาแล้ว สั่งมา2ชุดเนาะ
สวนออกไปเมื่อกี้
ชุดเท่าไหร่นะครับ เป็นชุดเล็กใช่ไหม ถ้าชุดใหญ่อ่ะ
ชุดใหญ่หมดเหลือแต่ชุดเล็ก
อ๋อชุดใหญ่เท่าไหร่นะเมื่อกี้เขาบอกเท่าไหร่
500
ชุดใหญ่500ชุดเล็ก350ใช่ไหม
แต่ชุดเล็กหมด
อ๋อ ครับผม
เหลือแต่ชุดใหญ่
เนี่ยร้านนี้เลยนะหมูกระทะนะผมมีเสิร์ฟบริการถึงลานกางเต็นท์ได้เลย แล้วเดี๋ยวถ้าเราต้องการเราก็สั่งคนที่ดูแลเขาจะติดต่อหมูกระทะให้เราอีกทีหนึ่งนะผม ประมาณนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรากินกันตรงนี้กับโรเบิร์ตนะผม เฮ้ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เจ๊าะแจ๊ะแคมป์นะอย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อวานเนาะก็เมื่อคืนก็นั่งทานหมูกระทะกันแล้วก็เผลอหลับกันไปเลยนะ ทีนี้ผมก็ไม่ได้เก็บบรรยากาศช่วงกลางคืนให้ดูด้วยเดี๋ยววันนี้ตอนเช้าผมก็จะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะว่าตอนเช้ามันเป็นยังไงนะแต่เมื่อวานมีฝนปรอยๆลงมาด้วยก็จะมีหมอกอย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะผมส่วนที่นี่ก็น้ำใสไหลเย็นนะ ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวว่าจะลงเล่นน้ำให้ดูไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าเพราะว่ากลัวจะสายนะเดี๋ยวจะต้องออกเดินทางไปที่เขาใหญ่กันต่อนะผมส่วนที่นี่นะผมมาโรเบิร์ตตามมา ส่วนที่นี่นะก็จะมีบ้านพักนะผม เป็นกระต๊อบแบบนี้เลยนะ เป็นมี1 2 3 4 5คืนละ800 บาทนะผมคืนละ800 บาทแต่ถ้ามากางเต็นท์แบบผมเนี่ย คนละ200นะผมห้องน้ำก็สะอาดนะผมห้องน้ำก็มีของผู้หญิงกับของผู้ชายแบ่งกันชัดเจนนะของผู้หญิงเนี่ย2ห้องผู้ชาย2ห้องแล้วก็มีห้องอาบน้ำแล้วก็มีโถปัสสาวะอยู่ด้านหลังนะผมมีที่ล้างถ้วยล้างจานให้ครบเลยนะส่วนที่นี่ก็ยังมีหมูกระทะนะผมมีหมูกระทะมีอะไรเราสมมติว่าเรามาถึงเนี่ยเราอยากสั่งเราสามารถติดต่อ ที่ คนดูแลเขาได้เลยนะผมเขาใจดีนะผมเดี๋ยวเขาจะจัดการสั่งหมูกระทะมาให้เราชุดเล็กเนี่ย350ชุดใหญ่500นะผมเมื่อวานผมสั่งมา ก็กับน้อง2ชุดเลยนะผมก็เหลือนะผมกินไม่หมดต้องบอกว่าเยอะพอสมควรนะครับผมประมาณนี้ส่วนที่นี่ก็ บรรยากาศดีประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะออกจากที่นี่ผมจะไปต่อที่เขาใหญ่นะสำหรับทริปนี้นะประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับทริปเที่ยวนครนายกแล้วก็มากางเต็นท์ที่เจ๊าะแจ๊ะแคมป์ก็จะประมาณนี้เลยนะบอกได้เลยว่าช่วงนี้อากาศดีมากนะผมเขียวชอุ่มตามแบบฉบับหน้าฝนเลยนะถ้าใครมีโอกาสมีเวลาว่างๆก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะผมที่เจ๊าะแจ๊ะแคมป์นะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในทริปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ